ได้เวลาเปิดเวทีการต่อสู้กันแล้วครับแม่คู่นี้มันแน่นอน ระหว่างทีมเสือยืดแขนยาวสีขาวกระดุม2 เมตรกับทีมเสือเรื่องคนอื่นที่ต้องมาดวลกันเพื่อแย่งชิงเมนูข้าวมันไก่เบตงสุดอร่อยเมนูนี้จะพิเศษแค่ไหนและเกมแรกจะเป็นเกมอะไรมาดูกันได้เลย
ก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันกันเดี๋ยวเรามาดูเมนูเดิมพันก่อนดีกว่า
ครับ
เมนูแรกครับเป็นข้าวมันไก่เบตง ข้าวมันไก่เบตงผมบอกเลยว่าไก่เบตงเป็นไก่ที่หาทานยากมากๆและระยะเวลาการเลี้ยงเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นไก่ที่เลี้ยงยากและต้องเลี้ยงถึง6เดือนด้วยกันเพราะไก่ทั่วไปที่เราได้รับประทานกันเนี่ยเลี้ยง2เดือนเราก็จะเอามาทำกินกันแล้ว
จริงจริง อ่าฮะ
แต่ไก่นี้เลี้ยงถึง6เดือน
อืม
และที่สำคัญเขาเป็นไก่ขี้ตกใจครับ
อ้าว
พอเป็นไก่ขี้ตกใจเนี่ยเขาจะวิ่งบ่อยเสียงนู่นเสียงนี้เขาจะตกใจเขาจะวิ่งวิ่งทำให้ขาของเขาใหญ่เนื้อแน่นอร่อย
หรอ
แล้วหนังบางกรอบ วันนี้แหละจะเป็นไก่ที่คุณไม่เคยได้ริมรสมาก่อนอย่างแน่นอนครับกับร้านนี้ฮะข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยีครับ
เตรียมพบเมนูสุดฟินที่จะทำให้คุณกินจนลืมความอ้วนกับเมนูข้าวมันไก่กับร้านนี้ข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยี และนี่แหละครับคือเมนูสุดเด็ดวันนี้ข้าวมันไก่เบตง ซึ่งไก่พันธุ์นี้เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากไก่ทั่วไปนั่นคือไม่มีชั้นไขมัน จึงมีเนื้อสัมผัสที่แน่นเด้งสู้ฟันมีความหนึบหนับ แถมหนังบางที่มีความกรุบกรุบมาพร้อมกับความพิถีพิถันของวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ใช้มะลิเก่ากลางปี2สายพันธุ์ผสมกัน และนำไปผัดกับมันไก่ขิงกระเทียมจนหอมนุ่มน่ารับประทาน และน้ำราดไก่ที่ใช้ซีอิ๊วจากเบตงและเป็นสูตรเด็ดของทางร้านแต่เท่านี้ยังไม่พอเพราะทางร้านจัดมาแบบหนักๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหยกหมูตุ๋นสุดนุ่มหอมอร่อย กระเพาะปลาน้ำขาวที่กลมกล่อมกับน้ำซุปสูตรพิเศษ ท็อปด้วยหมูแดงสับและเนื้อปูแน่นๆ แถมยังมีผัดผักขมเบตง ปอเปี๊ยะทอดซอสหมูแดงโอ้ยและอีกมากมายเอาเป็นว่าอยากกินชนะให้ได้เท่านั้นนะครับ
ว้าวนี่นะนี่คือรางวัลของผู้ชนะ
โอ้ยต้องเอาให้ได้
ต้องเอาให้ได้นะ
จ้า
ด้วยความที่ไก่เขาหายาก
ใช่
ครับ
มันเป็นพรีเมียมขนาดนี้เกมการแข่งขันมันจะธรรมดาไม่ได้
ครับ
เฮ้ย
นอกจากเราจะแข่งขันเกมกันแล้วผมอยากให้ทุกคนได้สวมบทบาท ในการเล่นเกมมี character เป็นของตัวเองด้วย
และเกมแรกของวันนี้นั่นก็คือ เกมวันนี้กินอะไร เกมใบ้คำสุดฮาที่ทุกคนจะต้องสวมบทบาท โดยในหนึ่งทีมจะแบ่งเป็นคนตอบหนึ่งคน ที่จะต้องสวมบทเป็นแม่ค้า และคอยถามว่าวังนี้กินอะไร เป็นคงจริงมังสักเลย <laughs> ส่วนในสองคนในทีมจะรับบทเป็นลูกค้า ที่จะต้องสวมบทบาทต่างๆ และมาสั่งเมนู โดยห้ามพูดชื่อเมนูเด็ดขาด แต่ต้องใบ้เพื่อให้คนตอบรู้ให้ได้ มีเวลาทั้งหมด 180 วินาที ทีมไหนทำคะแนนได้มากกว่า ชนะเกมนี้ไปเลย
เอาละฮะสำหรับเกมวันนี้กินอะไรดีตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าใครได้รับบทอะไรกันบ้าง เริ่มจากเพชรก่อนเลยเรารับบทเป็นอะไรครับแต่งตัวแบบนี้
ได้เป็นพ่อหนุ่มแบดบอยขี้เมานิดหน่อย
พี่อาร์ครับรับบทเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องถามเลยครับใส่เสื้อแบบนี้ครับผม
เป็นวินมอไซค์
วินมอไซค์
แต่ว่า character วินคนนี้เป็นคนยังไง
ไอ้บักซอยพี่บักซอย
เสียงดังเสียงดัง
เสียงดังนะเสียงนี่มึงเป็นใครเนี่ย
ก็ผมเป็นแม่ค้าไง
มองไกลๆนึกว่าเคโล
วิ เจ๊
โอ้โห
เจ๊
เห็นแบบนี้จะเป็นใครซะไม่ได้
ใครฮะ
แจ็คสันหวัง ไม่เห็นไกลๆทักแจ็คสันหวัง
ไม่ใช่ดูดีๆสัญลักษณ์เขาอยู่ตรงนี้แล้วใครๆก็รู้จักเจ๊ ฟ้า
ฝ้าอะไรแผ่นเท่านี้บ้าหรือเปล่า
นี่
เดี๋ยวนะ
ชุดขาวเสื้อขาวกางเกงขาวชัดเลย
อะไรอ่ะ
กินเจ
ขอแทงปากหน่อย
มีบ้านเหล็กแทงปาก
ไปแล้ว
ออกเจแล้ว
ออกเจแล้ว
ทำมัง
ทำมาตะโม
คือง่ามหาคือโบ
คือบ้า
ฉันคือชีไม่ได้เป็นพระฉันก็เป็นชี
พอสมควรนะสงสารคนสุดท้ายบ้าง เป็นไรคะเนี่ย เป็นไรคะ
สวย
ลองร้องแบบเป็นไม่ห้าได้ไหมเอาหก
หกมันใกล้ห้าเกินไปขอ7ดีกว่า
เอา149
149
โอ้มันได้ทุกร้อยเลยอันนี้ถือว่า
เป็นเจ้าหญิงค่ะ
เป็นเจ้าหญิงจาก
อารันเดล
อารันเดล
ไม่ได้ค่ะ
อารันเดลเป็นเจ้าหญิงโอ้
Keep character
อยากให้ได้อย่างนี้ทุกคนวันนี้นะฮะสวมชุดเรียบร้อยแล้วต้องอยู่ใน character และเล่นเกมนี้ไปด้วยกัน
เอาดิ
เป็นชีก็ต้องสั่งแบบชีเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ก็ต้องสั่งเป็นเจ้าหญิงทีมที่จะเริ่มเล่นเป็นทีมแรกขอเชิญทีมเสือยืดแขนยาวสีขาวกระดุม2 เมตรเชิญครับ
ชื่อทีม
เอาล่ะเกมวันนี้กินอะไรดีสำหรับทีมของคุณเสือยืดแขนยาว นะ
สีขาว
สีขาวกระดุม2 เมตร มีเวลา180 วินาทีตอบให้ได้มากที่สุดข้อละ1คะแนน
ว้าว
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
น้องรัก
เริ่มครับ
วันนี้กินอะไรจ๊ะ แล้ว
อยู่ในจานอยู่ในจาน
ไม่มีอาหารอยู่
อาหารทุกอย่างอยู่ในจาน
กินอะไร
มันจะเผ็ดๆหน่อย
คำว่าเผ็ดมีคำว่าเผ็ดลุกไม่ได้ไปลุกคนต่อไปมา
โอ้อยู่ในจานซะด้วย
คนนี้กินอะไรจ๊ะ
ย่าง
หมู
เอาไปย่างเป็นสัตว์มีปีกเอาไปย่าง
ไก่ย่างไก่
ย่างแบบฝรั่งเลย
มีคำว่าไก่มีคำว่าไก่
ไก่ grill
เกือบแล้วเกือบแล้วย่างแบบฝรั่งอะ
ไก่ burn ไก่
ไก่ย่างแบบฝรั่งอะไรอะ
อะไรอะไก่ย่างฝรั่งอะไรอะ
เอ้ามีอะไรไหม
มันมีหมูมีเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นสัตว์เนื้อสัตว์ meat
รู้แล้วนั่นน่ะแต่ว่าเอาไปทำอะไรย่างแบบฝรั่งอะ
ย่างแบบฝรั่งเขาเรียกอะไร
สเต็กไก่
เอ้ยมีสเต็กไก่แล้ว
ส่วนของไก่ที่ไขมันน้อยมากเลย
สเต็กอกไก่
ถูกต้อง
ยอดเลย
เอ้าถาม
ทำไมกูต้องเล่นอะไรยากๆเลยวะ
อยู่ในจาน
มันจะแซ่บๆหน่อยมีน้ำ
ต้มยำ
ต้มมีคำว่าต้ม
ต้มโคล้ง
มันจะมีพริกสดเยอะๆ
ต้มเล้ง
เกือบเล้งเกือบเล้งเกือบเล้ง
ซุปเปอร์ตีนไก่
yes bro
ถูกต้องครับ
วันนี้กินอะไรจ๊ะแล้ว
เอา character คุณไง
เป็นผักสด
เมาหน่อยเมาหน่อย
ผักสดเยอะๆอยู่ในจานฮะ
สลัด
ไล่มานี้สลัด
ซีซ่าสลัด
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
วันนี้กินอะไรจ๊ะ
วันนี้กินโอ้อันนี้เผ็ดมากเลย
เผ็ดมาก
แล้วมันอยู่ใต้ดิน
โอเคนรกไก่นรก
มีคำว่านรก
มีคำว่านรก
ไก่ใต้น้ำไก่
no no no
นรกไก่
มีคำว่านรก
ไก่ไก่
แจวแจวแจว
แจวไก่อะไรวะ
ไม่มีไก่
มันมีคำว่านรกอะไรมีอะไรอาหารอะไรเกี่ยวกับนรก
ตำนรกยำนรก
ไอ้
น้ำพริกนรกวันนี้กินอะไรจ๊ะ
กินกับปลาต้องโก
โอเคนมข้นน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ถูกต้อง
ไปวันนี้กินอะไรจ๊ะ
เฮ้ยอาหารใต้เลยบ้านโดมเลย
โอเคแกงไตปลาแกงส้ม
แห้ง
ผัดไข่
แห้งเผ็ดเผ็ดแห้งเผ็ดเผ็ด
คั่วกลิ้ง
ถูกต้อง
วันนี้กินอะไรจ้าวันนี้กินอะไร
ขนมปังเป็นชั้น
โอเคแซนด์วิชโอเคแฮมเบอร์เกอร์
มีคำว่าแซนด์วิช
แซนด์วิชโบราณ
ว่ายน้ำ
แซนด์วิชทูน่า
แซนด์วิชถูกต้อง
วันนี้กินอะไรจ๊ะ
โอ้ยวันนี้กินแบบเฮ้ยมันเอามาคลุกกันแล้วมันแซ่บ
โอเค
แล้วตัวนั้นมันอยู่ในน้ำแล้วเอามาทอด
โอเคยำแหนมยำอะไรเอ่ย
มีคำว่ายำมีคำว่ายำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
แซลมอน
ไม่ใช่
ยำอะไร
ปลาเอ้ย
มีคำว่าปลามีคำว่าปลามีคำว่าปลาไม่ได้
วันนี้กินอะไรจ๊ะ วันนี้กินอะไร วันนี้กินอะไร
ขายแซนด์วิช
5
แฮมเบอร์เกอร์
4 3
เบอร์เกอร์อะไร
หมดเวลา
ร้อง
นมเก่งมากอ่ะ
อัจฉริยะมาก
ซีซ่าสลัด
ไม่ยิ้มทายได้ดิ แต่ละคำไม่น่าตอบได้อ่ะ
เก่งมาก
จีเนี่ย
อัจฉริยะ
ซีซ่าสลัดอ่ะสุดยอดเลย
เก่งนะ
ตอบได้ไงวะ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทีมเสือยืดแขนยาว สีขาวติดกระดุม2 เม็ดได้ไปกี่คะแนน
ใช่
180 วินาทีทำไปได้ทั้งหมด7 คำ 7 คะแนน อ่ะ เจ๊ไฝ เจ๊ไฝเขาเมากันเหรอ
พี่เจ๊ เจ๊ไฝตัวจริงเขาไม่เมา
วันนี้เจ๊ไฝ กินเข้าไป4 แก้ว พวกลือไม่ต้องห่วงเลย ไม่กินมันไม่ยอมเล่นเมากูเมากล่องเลยว่ะ แย่ character มันไม่ยอมเล่นเมา
เจ๊กินไป4 แก้วแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
กินอะไรไปจ๊ะ
ซอพริก หาไม่ทันหรืออยากพูดมาเร็ว ว่ากูคิดไม่ทัน
เหมือนเดิม180 วินาทีทำให้ได้มากที่สุดเขาทำไว้7นะเพราะฉะนั้นต้องมากกว่า7นะครับ เอาล่ะ เสือเรื่องของคนอื่น เริ่มครับ
แม่ชี
หรือจะกินอะไร
แม่ชีอยากกินที่มันเป็นน้ำแล้วเอาผักใส่ไป10 อย่าง
เอาน้ำอ่อนน้ำผลไม้ปัง น้ำผลไม้
มันเป็นแม่ชี ได้กินผัก
กินผัก
ต้มอะไรที่
มีคำว่าต้ม มีคำว่าต้มลูกครับ
จับชาย
ไม่ทันแล้ว ถามมา
วันนี้ลือจะกินอะไร
โอ้คนใต้ชอบกินค่ะเป็นใบๆแล้วก็
มีคำว่าใบครับมีคำว่าใบ ถามมา
วันนี้จะกินอะไร
ตัวที่มีปีกบินบนฟ้า
มีปีก
สีดำ
เครื่องบิน
สีดำ นกที่เป็นสีดำบินอยู่ท้องฟ้า
กา
อันนี้อะไร
กาหน้า
10 ภาษาจีน
กาหน้าเทนกาหน้าเทน หนอตาสีโง่รักเจ็ดบวก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ้วนได้แปลก
ไอ้ต้มไปเมื่อกี้คำสุดท้ายกาหน้า
กาหน้าชัย
ถูกแล้ว
วันนี้จะกินอะไร
ฝักสีเขียวเป็นเม็ดเม็ด
ฝักสีเขียวเป็น
แล้วก็อย่างนี้
ฝักยาว
อ๋อไม่คนใต้ชอบกินมาก
สตอผัดกุ้ง
ถูกต้อง
หรือจะกินอะไ
ฉันอยากกินเป็นอาหารจีนเหมือนเดิมจ้า
อาจารย์จีน
เอาลงในกระทะแล้วเป็นเส้น
เป็นเส้นมีโคราช
มีหมี่
มีคำว่าหมี่มีคำว่าหมี่
เอาลงไปคลุกๆเขาเรียกอะไรจ๊ะ
เมื่อเอาลงไปคลุกมีผัก
สลับกัน
ผักมี
มีอะไรมีอะไร
ภาษาจีนผัดหมี่อะไรเวลาไหว้เจ้า
ผักมีผักมีผักมีชั่ว
มาต่อ
โอ๊ย
ถามมา
อยากกินอะไร
แก
มีคำว่าแกงมีคำว่าแกง
อีนี่ไม่ได้กินอะไรสักอย่างนะ จะกินอะไร
เด็กๆชอบเป็นแบบว่าเอาไข่ไปทำเป็น
มีคำว่าไข่
จะได้กินอะไรทำไม หรือจะกินอะไร
ไม่เดี๋ยวเนี่ย
อยู่ในหม้อ
อยู่ในหม้อ
คนใต้ชอบกินอีกแล้ว
ไตปลา
มีคำก่อนนั้นไตปลาเป็นอะไร
แกงไตปลา หรือจะกินอะไร หรือจะกินอะไร หรือจะกินอะไรกูอยากทำนะ ผัก
เทพของจีน
ผักไว้เชียง
ถูกต้อง
หรือจะกินอะไรขี้กองขี้
ขาวสีขาวสีขาว
สีขาว
กินกับแกงได้
กินกับแกงได้
อาหารหลักเราเลย
เอาข้าว ตำ
แซ่บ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 
ข้าวเผ็ด แล้วไอ้นี่ก็พูดไอ้คำมาตลอด
ก็สับสนแต่การหน้าเทนน่ะ
เอาตรงๆอ้วนนับได้แค่8เจ๊กหนอตาสีโง่รักเก็บกวกแค่นั้นไอ้ของอังรักร้องหน้า ไปไม่ถึง10อะกูซวยเลย
มันไปแล้วน้ำผลไม้แล้วแหละผมว่า
ต้มเอาผักรวมกัน10 ชนิด
อ๋อ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
เอาล่ะแต่ก็ได้ไปไม่น้อยอ่ะมาดูกันว่าในเกมนี้ครับใครจะทำคะแนนไปนี่มากกว่ากันนะฮะมาลุ้นกันว่าเสือเรื่องของคนอื่นนะฮะได้ไปกี่คะแนนครับ
ประมาณ14
โอ้โห
14
และเสือเรื่องของคนอื่นได้ไป5 คำ 5 คะแนน
นิดหน่อย
เท่ากับว่าตอนนี้ฮะทีมเสือยืดแขนยาวสีขาวกระดุม2 เมตรนะฮะ นำอยู่2 คะแนน7-5เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้พักนะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกันสักหน่อยเดี๋ยวมาเล่นเกมต่อไปแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้ทานข้าวมันไก่ในวันนี้สักครู่เดียวกับเกมเสือหิว
ไปหิวหิวหิว
ชายหรือหญิงครับ
หญิงครับ
พี่หอยครับวนมาแล้ว
ตอนนี้เขาสบายดีไหมครับ เขาอาจจะป่วยไง
ยังไงดีอะ